แก๊งขับรถบ้านที่ New Zealand
Day 12 วันนี้ขับรถกลับบ้านแล้วค่ะ
จะเป็นการอยู่ท่ามกลางธรรมชาติวันสุดท้ายจริงๆแล้วนะ
มาเริ่มกันที่การกินอาหารเช้าค่ะ
กินเสร็จแล้วก็ต้องเตรียมไปเก็บของที่รถบ้านและ
ตามสภาพค่ะ
วุ่นวายเหมือนเดิมเนาะเราก็เลยต้องพยายามหามุมสงบทำคอนเทนต์ก่อนได้รู้สึกว่ามาพักผ่อนกับเขาบ้างแล้วก็ขึ้นรถเตรียมออกเดินทางค่ะถ่ายรูปกลุ่มกันนิดนึงเป็นความทรงจำเนาะส่วนวันนี้ก็อากาศดีเลยค่ะ
นี่แหละ จะได้ เสร็จ แวะ
ท้องฟ้าสดใสพร้อมออกเดินทางมากๆขับออกจาก
เรา
Jackson Retreat ผ่าน Otira ผ่าน Arthur's Pass เพื่อจะมุ่งหน้าเข้า Christchurch ค่ะ route นี้ก็ใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมงหน่อยๆนะ เส้นนี้ถือเป็น Scenic Drive ที่เราชอบมาก คือดูจากสภาพทุกคนก็น่าจะเห็นว่ามันสวยขนาดนี้เลยเราอดใจไม่ไหว
พวกเรา
เลยต้องขอแวะข้างทางนิดนึง ต้องถ่ายรูปเก็บเป็นที่ระลึกอีกรอบอะนี่ค่ะ โชว์บรรยากาศให้ดูเลย แวะจอดข้างทางจริงๆนะ หมุนไปเลยจ้ะ360 องศา แถมรูปเดี่ยวให้อีกคนละช็อต จริง ๆ ตรงนี้เนี่ยมันยังเป็นจุดที่นักปีนเขาเขามาปีนเขาเล่นกันตรงนี้ด้วยนะ เนี่ย คนเขาแบกเบาะมาเองเลยนะ พวกเราถึงกับตกใจอ้าปากค้างแล้วก็รีบถามเขาเลย
เธอแบกอะไรอยู่ข้างหลังนะ
สรุปความได้ว่าเป็นเบาะกันตกค่ะ เสร็จแล้วพวกเราก็ออกเดินทางกันต่อเลย นี่ก็เป็น moment ดีๆของคนขับรถและคนนั่งข้างหน้านะคะ ใกล้เข้าเมืองแล้วฝนก็เลยตกแล้วค่ะ แวะกินพายระหว่างทาง เหมือนจะเป็นร้านดังอยู่นะ ใครๆก็มาแวะกันร้านนี้ รสชาติก็อร่อยดีค่ะพายใหญ่เบ้อเร่อเลยนะ สามารถกินในร้านหรือว่าจะ take away ออกไปเลยก็ได้ ถึงเวลาเข้าเมืองแล้ว แวะซื้อของฝากกันนิดหน่อยในซูเปอร์มาร์เก็ต เสร็จแล้วก็ไปเติมน้ำมันค่ะ เตรียมเอารถไปคืนเขานะ ใครขับรถบ้านก็อย่าลืมเติม LPG ด้วยนะ ขั้นตอนสุดท้ายของการ Final Check เนอะก่อนการคืนรถ เอาของทุกอย่างในตู้เอาออกให้หมดนะ อย่าลืมอะไรล่ะ คลิป New Zealand ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะ
บาย